ห้าร้อยเก้าสิบเอมมี่ขนาดพอยังบ่เคยใส่สุดหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่พวกเจ้าก็มาเก่งแท้คนนะห้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย
เราไปขอบใจป้าเด้อลูกเด้อ
โอ้ เบิดแล้วนี่
มีไรบ่วะ
เบิดน้ำลูกน้ำหลานนี่เกือบหมื่นแล้วป้า
โอ้ นี่จะบุไปไหนอีกวะ เมื่อ
เอ้า เอ้า
เนี่ยได้มานี่ลูก
<laughs> ให้อุ้มบ่
เอ้า เนี่ยได้มานี่
เอ้า
ว่าเขาชวนยาง
นี่พี่น้องเจ้าของเฮือนหลังนี้เด้อ ฮะ
เขาพาเขาพาเขาสวนยาง
เจ้าของเฮือนหลังนี้ น้ำผักน้ำแรงจบหลักสูตรแล้วอาจารย์สิบเอ็ดปี กับการต่อสู้อยู่ประเทศไทยเพิ่นว่า สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้ว สาวหล้าขอฝากให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีเนาะมื้อนี้ก็มารับน้องเขยมาจากกรุงเทพเด้อ มาแล้วมารับคนมาจากประเทศไทยเนาะพี่น้อง น้องเขยสาวหล้ากลับมาจากไทยเนาะ กลับมาเลยเด้อรอบนี้อ่ะบ่ได้กลับไปไทยอีกแล้วเนาะพี่น้อง กลับมาอยู่บ้านนำลูกนำเมีย ลูกเมียมาอยู่บ้านถาปีกว่า ปีหนึ่งเต็มๆเนาะพี่น้องผัวกลับมามื้อนี้เนาะนี่มาฮอดแล้ว มาได้ไหมมาลัดมาลัดพอดอนไว้มาลัดพอดอนไว้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ้า
เอ้า เอ้า ให้อุ้มบ่ เอ้า เอ้า
เนี่ยได้มานี่ลูก
ให้อุ้มบ่
เอ้า เนี่ยได้มานี่
เอ้า
เล่ อะโก้ยบาทนี่
เอาใส่ลูกคอยเด้
ไอ้เอื้อยได้จ้ะ อันนี้ได้จ้ะอันนี้คือมุมแดะเออหาจับไก่ๆคอยว่านี่เจ้าเลย เจ้าไปได้นะ วะเจ้าเนี่ยได้จะไปจับไก่ๆก่อย ฮะ อะโก้ยบาทนี่ ฮะในใช้ไข่ในใช้ไข่แทนก่อยดิ ในใช้ไข่แทนพอดอน อยู่ใช้ไข่อ่ะ อุ้ยชื่อมี ใช้ไข่อ่ะไข่สิบสองหน่วยทับทีมเบิร์ดบัดนี้ เนี่ยได้บัดนี้ โอ้ยแม่
ถามมาหลัด
ไก่คันเบ็ดนี่ฮะ
ได้ขั้นเบ็ด
โอ้ยนี่ละตกปลาเจ้า เอามาตกปลาเจ้าเลย
จบหลักสูตรแล้วแม่นบ่
จบแล้วจบแล้วสิบปีสิบเอ็ดแล้วเนาะ
สิบเอ็ดปีจบหลักสูตรแล้วแม่นบ่กลับมาอยู่ลาวแบบถาวรบ่
ว่าอยู่ลาวแล้วเนอะ
ลาประเทศไทยแล้วจ้า
นั่นจ้านั่นลูกนะ หนาวเดี๋ยวไหมมามามาไอ้บ่ามา
เออเออ
กินนมกินนมนี่นมนม
ไปน้ำปอไหม
เออ
เอาไปน้ำปอลูก
มากินนมเอาเลย
เอาไป
หมอนี่
เอา
ไปน้ำปอลูก
เอา
ว่ามึงนะ
<laughs> หัวหัวขวัญน้อง
ได้แล้ว
<laughs> ว่าซั่น
ไปกินนมไปกินนม กินนมดิ
บักบดีมันก็มาลัดพอมันได้บักบดีก็ได้
ของมัน
เออ
ของมาสงกรานต์พอดีเอ้ย
<laughs> ปาโต หาก็ฮอดบ้านตอนจักโมงนี่
มันจะเข้าสี่โมง
สามโมงห้าสิบ รถ
เอาเอา
รถทัวร์พาหลงทางพี่น้อง
น้ำแพ้เนี่ยมันอยู่อย่างไรอาจารย์ใช่หรออาจารย์
รถทัวร์พาหลงทางว่าซั่น ลอยจันบักฮัมเอาไปแล้ว
อ่าตัว
อีหยังอยู่ในหันน่ะ
อาจารย์มาหามอยู่ เนี่ยบ่
มักส้ม <laughs>
เล่าเล่า
เราสองแปดหาเนาะ สอง
มาไหม โอ้ย
โอ้
เจ้าจักโลนี่
ย
ใช้ว่าฝากมา ฝากมากกับชงนึงอันนี้บาชิฝากอีกเมียไปถือเองลำบากหัวอีกเมียก็ได้
มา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 
เงือดหลายไอ้มาแบบสบายเนี่ยก็บ่ได้
รถเขาลงทางมันเป็นหยังดอก
เนาะ
ของยอดนักของ
จะกลัวเลยว่าเขาช่วยจัก
นี่พี่น้องเจ้าของเพื่อนหลังนี่เด้อ
เขาพา
ฮะ
เขาพาเขาสวนยางนะ
<laughs> เจ้าของเพื่อนหลังนี่ น้ำผักน้ำแรงจบหลักสูตรแล้วว่าซั่นสิบเอ็ดปี กับการต่อสู้อยู่ประเทศไทยเพิ่นว่ากลับมาอยู่ลาวแล้วเด้อบัดทีนี้
แล้วจบแล้ว นั่นนี่นะ มันอยู่เรื่องงานเลยนะหนึ่งนะ
ไปพาเปิดบ้านเลย <laughs> พาเปิดบ้านเลย นี่ สิบเอ็ดปีนี่พี่น้องเพื่อนหลังนี่นี่
นี่
สิบเอ็ดปีเด้นี่พาเปิดบ้านเลยนี่
ที่ที่บปัดดู
พัดมาแล้ว
ปัดได้นะ
นั่นเอาก่อนดิจีมาใส่นะ
ใช่ แล้วอีกแบบอีกเรื่องใช่ โอ้ปัดใจร้านนี่แน่ ไป
ไปไปไปมาเบิ่งของฝากของปะนางยังบ่ทันฮอดบ่
ก็นั่งอย่างนี้
แน่
นี่จะบุไปไหนอีกวะ แม่พื้นจะได้นี่ ฮะ
ไป
แม่
ไปแต่ลูกปีสี่เดือนบ่
เออ
จนลูกว่าสิบสองปีแล้วจักซำใดอ่ะไปแต่ลูกปีสี่เดือน
แค่นี้เลยลูก
ลูกจนถึงสิบสองปีแหละ
อ่ะเดี๋ยวมาไป
ว้าย
นี่
จนมีไอ้ตัวน้อย <laughs> จนมีไอ้ตัวน้อย อืม โอ
โอ้
้
เนี่ยเอาไว้นี่
เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนหลังนี่ให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง
หนักเนาะ
เป็นนักหมักสมมันไม่หมักสมบ่อย่างนี้
มันไม่
นักกบไหม
เจ้าจำได้อย่างหมักสมหมักสมกับคนมาจากประเทศไทยบ่
ใจเบิ่ง
เปิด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 ของฝากดู ของฝากพะนางยังบ่ฮอดบ่
ว้ เฮีย อุ้ยยังไงนี่
ว่าเฉย
ยังไงนี่ลูกยังไงนี่ลูก
ว่าเฉย
อุ้ยกระเป๋าอีกขอบคุณลาย ยังแน่อยู่ในนี้มียังไงนะในนี้นะ เบิ่ง
นี
นี่
่
โอ้เสียฝาเอากัน มียังแน่เด้อ อ้าว ไม่พี่เก็บเอาทีเดียวเลย
เอาผู้เดียวนี่แล้ว
โอ้ช็อกโกแลตอันนี้
มันสิบ่เปื่อยบ่หรือบ่ช็อกโกแลตนะ
เพื่อน
ปะนางซื้อในไสซื้อในเซเว่นบ่
เอามาจากต่างประเทศได้นะ
หรือว่ามาแต่ฮอลแลนด์ ของฮอลแลนด์บ่นี่นะ
เออฮอลแลนด์ก็ได้นะ
ปอโต
มาแต่ฮอลแลนด์นะจ๊ะ
ของฮอลแลนด์เนาะพี่น้องนี่
ช็อกโกแลตนะจ๊ะ
บางแหน่ของฝากนะ
เอาลูกเอา
ของฝากจ้าของฝาก ของฮอลแลนด์เนาะกับของประเทศไทย
ฮอลแลนด์นะจ๊ะ นะลูกนะ ไอ้
อ๋ออันนี้บอสถือว่าเป็นคุกกี้นะ
เดี๋ยวคนคน
แต่งมาโลด
แกงมาเลยเฮ้ยหิว
แต่งมาให้ผัวโลด
ได้ไหนวะ
บางแน่ของฝากอ่ะพี่น้อง
คุณแม่กลัวได้ไหนได้ไหน
ของฝากจากป้านางเด้นี่แม่นบ่ ของป้านางเด้นี่
เออของป้านาง
ของคุณป้าคนสวยของเราป้านางคนสวยโอ้กล่องมันคืองามแท้
ไปมีสวยมานั่งเลย
เหนื่อยยัง
เดี๋ยวเล่นนี่นวดแบบนี้
ถ้วย
มันยอมป่า
จอนี่เอา เอามาเบิดจมบัตร
<laughs>
มาฟังงาน
อยู่มาหลายปีเบิดโอ้ยเบิดแล้วอันนี้ไม่ใช่ของเขาอันนี้
อยู่มาสิบเอ็ดอยู่มาสิบเอ็ดปี
นี่ตัวที่มันหนัก
เออโหตัวมันนักพอดีแหละ
ลงไป
เอ้า เวลาได้ของฝากกูลูก โหตาเสิร์ตเมื่อเลย
โอ้ยมันเกี้ยนี่แบบหนักเกี้ย
เขาจะเมื่อป่าเลย
เบิดแล้วลูกไปหาถุงกันมาผู้ชมผู้ชมมาผู้เป็น
มึงไงพี่น้อง
นี่
ป้ากับฝากขับฝากแน่จะได้ป้า <laughs> เออเอาไว้ก่อนลูกเอาไว้โอ้
เอาในใส่ลายจ้ะ
โอ้
ว้าตัวนี้ดิมาจากต่างประเทศ
อันนี้มาจากฮอลแลนด์พี่น้อง
มาจากต่างประเทศเพื่ออะไร
อันนี้มาจากฮอลแลนด์จ้า
นี่ต่างประเทศ
อันนั้น ยังวะ
ป้าแตกบ่ล่ะ
ยังนะ
อันนั้น
นุ่มๆนะยังนะ
จัก
เยลลี่
เออเยลลี่ เยลลี่
เอา
เราบอกว่าไอ้แบ่งกันเด้อว่าซั่นสามครัวสามเฮือน อันนี้มันมีจักถุง อันนี้ของฝากของพวกข่อยได้นี่ได้ <laughs> ฮะ
ฮะ
เนี่ยก็
ฮะ
เนี่ยก็
นี่อ่ะ
เนี่ย
บอกกิน เบิดเรื่องของฝากกันเบิดแล้ว
อันนี้ก็ของกัน มานั่งซื้อบอลนี่นะ
ฮอลแลนด์ อันนี้มาจากฮอลแลนด์อันนี้ฮะ
แม่นเบิดของบนัง
ฮอลแลนด์เหรอ
เออ
บ่แม่นอันไทยจักดิแม่นแม่น
เอาซะแล้วว่ามันมีอันนี้นำมาสั่น
เออแม่น
จากอัน
เพราะว่าเขาไปเอาน้ำปนางไปเลยเนี่ย
อันเลยเนี่ย
สามอัน
แกของฝากพี่น้องนี่ตลาดสนใจตัวนี้คนอื่นบ่สนใจดอก
มีหยังเขาก็ยังว่าอยู่เขาแกะเขาแกะแต่อยู่ไทยแกะบ่ได้เขาไปเก่า
สนใจกล่องมันนำ
ไอ้นี่เขาเขาแกะแต่อยู่ไทยเขาไปปิดไว้แกะไว้
อันนี้ของมาจากเมืองนอก
อันนี้ดีใจเลย
หรือว่าอยู่ในไทย
อยู่จากเมืองนอกได้นั่นแหละ
นี่ ว้าว ว้าวลูกฉันเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนลูกฉัน เอาไว้ก่อนตัวนี้หูแล้วมันคืออะไร อ่ะนั่งลงนั่งลงมาดิ
อ่าเด้อ
นั่งลงนั่งลง
เออ
โอเคหมดนะพี่น้อง
อันนี้นะ
ขนม
อันนี้นะ อันนี้นะ
อันนี้ก็ตะวันเนาะพี่น้องหมักเด้พักกันหมักเด้ตะวันกับเล
กินได้ไหนลูกกินเป็นบ่ เป็นอะไร มันจะ
โอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ของพันนี่ <laughs> ฉันหมักตัวนี้ ได้หอนโยกกอกโยเกิร์ตพี่น้องเลย
เด็กปันกันหมดเลย
นี่แหละของฝากก็โปเหีย อันนี้ก็ช็อกโกแลตเนาะ อันนี้ก็ช็อกโกแลตเนาะพี่น้องมาจากฮอลแลนด์ มีมีพี่เคยฮอลแลนด์นี่สันนะ เออเออเออโอเคโอเคปิด <laughs> จบหลักสูตรสิบเอ็ดปีเนาะมากินแกงหน่อไม้อยู่บ้านเนาะพี่น้อง
เสีย มามามา อีพ่อสร้างตั้งแต่เช้าผมแกงมาให้ก่อนมาเด้อมาเด้อ นี่ แกงหน่อไม้
แกงแกงหน่อไม้แบบลาวๆ
โอ้โห
กินฮอดซีมือเมียบ่
เออ
บ่ได้กินซีมือเมียเกือบปีเห็นบ่
ไม่ได้กินตั้งแต่เดินๆเลยเรียกว่าเค็มไปหน่อย อืมแซ่บไหมล่ะ
ยอม หลานยังไงเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด
แต่บ้า
เป็นนิ้วเก่าไว้แซ่บ
ไม่น้อยอยู่เก่า
มันบ่ใส่ดอก
แก๊สบ่
บ่เอ็มได้ใส่วะนี่
แก๊สมันก็ใหญ่โพด
ให้ใครพี่ อันนี้ของใคร
จ้าต้องถามว่านางเด้อ
ขอให้ดีได้บ่
กูคิดว่าตัวนี้ของอีแพท
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ของอีเพชรของอีดิเราบอกว่าซ้ำกัน
ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่แล้วก็
อันนี้ไปขอให้ดีได้บ่
มันคือกันแต่มันคนละสูตรนี่ฮะนี่มันคือกันแสดงว่าตัวนี้ของแพทของพิงตัวนี้ เราบอกมันคือกันเหมือนกัน
อะไรคือกันตัวไหน
ฮะ
ตัวไหนคือกัน
นี่ดิ
อ๋ออันอันนี้คือตัวนี้เออ
เออ เออ อันนี้แสดงว่าของแพทเอ้ยของพิงของมันใหญ่กว่าหมู่นี่ดิ ของพิง
แต่งาม งามเลยตัวนี้
เออของมันใหญ่กว่าหมู่แล้วบอกของพิงอ่ะมันสิใหญ่กว่าหมู่ดอก
อืม
ของพิงตัวนี้
เนี่ยของ ของไผ่ระหว่างสองอันนี้
ไอ้หมดวะ
ของไข่มุกของไข่มุก
ของไข่มุกก็แล้วแต่ว่าตูสิเลือกเอาตัวใด นี่ดิเนี่ยมันเลือกเอาตัวนี้ของดีเอาตัวนี้ให้ดีตัวนั้นให้ไข่มุก
เอาตัวใด
ไอ้
เอาตัวนี้เนาะ
เพราะมันคนละสีเราบอก
อ้อยได้จุดวันเกิดละเด้จ้ะ
อืมเด็กจุดวันเกิด
จำจำเออ
ของขวัญพี่น้องของขวัญอ่าปีใหม่จากเอื้อยเนาะ เอื้อยนางขอบขอบคุณเอื้อยนางคนสวยเด้อ
เนี่ย ขอบใจไปนั่งไหมลูก
ขอบใจปะนางไหม
ขอบใจปะนางเด้อขอบคุณปะนางมึงแน่ สุดของแพท
ขอบใจเด้อปะนาง
ของเอมี่ก็งามเลยสุดเอมี่งามว่ะ
ปะนางคนสวยเนาะลูกขอบใจปะนางคนสวยเด้อ
เนาะ ใช่ว่าสิซื้ออันเสื้อผ้าแบบไผ่ธรรมดาให้ก็เป็นเสื้อแขนยาวคือแบบ
อยู่พุ่นละมั้งอยู่กระเป๋าพุ่นละ
อยู่กระเป๋าอะมีเสื้อผ้าเป็นชุดนอนเป็นชุดอะไรกันหนาว
สุดกันหนาวแต่นี่กัน ว่าจะใส่แบบธรรมดาแต่ห้องมีงามว่ะ
อืม
งามเนาะ ห้องมีงามเออมันเป็นทองใหญ่เลย
มันไปทางใหญ่เลย
หาร้อยเก้าสิบเอมมี่ ขนาดพอยังบ่เคยใส่สุด หนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่พวกเจ้าก็มาเก่งแท้คนนะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย
อ่ะคนเก่ง
ลงไปขอบใจป้าเด้อลูกเด้อ
โอ้ มึงแน่นี่
มีได้เปล่าวะ
เบิดน้ำลูกน้ำร้านนี่เกือบหมื่นแล้วป่ะ
โอ้เบิดหลาย ขนมเนี่ยกับเบิดหลาย
เนี่ย สุดก็ห้าร้อยเก้าสิบเนาะ พ่อกับแม่ยังบ่มีปัญญาใส่เลย เนี่ยอันนี้ของอันนั้นของแพตตี้ ของแพตตี้นี่จักหน่อย
น้อย
ห้าร้อยเก้าสิบคือกันนี่ของแพตตี้ นี่อันนี้ของแพตตี้ แต่ข่อยจะได้ค่อยมาก <laughs> อันนี้มันยัง
อ้าวโอ้ยมันแตกของแม่เจ้าละบัดนี้เอ้ายากค่ะ
มันจะอยู่ในแบบเล็กน้อยอยู่อะนะ
ไหน
แต่เสือนะนะ
เสืองาม
เสือตัวแอล
อืมคะแนนเพชรมันใหญ่เล็กหน่อยงามเลย
แม่นบัดแล้วมาตอนนั้นมาใส่ถุง
เดี๋ยว
อันของ
เดี๋ยวทำแกงใหม่เบิดแล้ว
อันนี้ของไข่มุก อันนี้ของไข่มุกอันนี้ ของไข่มุกเบอร์เก้า
ทางลูก
แล้วมันนั่งอยู่กับเรา
โอเคปิดแล้วก็ได้ลูก